สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามนะคะ ที่เมตตาติดตามมาตลอดทั้งช่องเก่าและช่องใหม่นะคะ แม้ช่องเก่าจะไม่อยู่แล้ว ช่องใหม่ก็ยังเมตตาตามมากราบขอบพระคุณนะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เป็นคลิปพิเศษมาก นั่งเครียดมาสองเดือน เหมือนจะหลอนประมาณนั้นนะคะ พอไม่ทำพลังงานที่มาขอยิ่งมากขึ้นทุกวันทุกวันนั่งทำงานไม่ได้เลยนะคะ ภาพของท่านขึ้นมาตลอด ก็เล่าถึงหลวงตาท่านหนึ่ง ภาคอีสานที่มีชื่อดังมากนะคะ วันงานของท่านก็มีคนไปงานของท่านเยอะมากนะคะ ทุกคนรู้จักทั่วโลกรู้จักนะคะ ก็ได้คุยกับท่านก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ วันที่รู้ว่าพ่อไปทำโรงครัวให้หลวงตาองค์นี้รูปนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าพ่อเก่งจังเข้าถึงหลวงตาได้นะคะ คือหนูจำเป็นต้องเอ่ยชื่อท่านด้วยนะคะ เพราะเพราะว่าท่านขอร้องว่าให้เอ่ยแล้วก็แจ้งด้วย เพื่อเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลัง ว่าที่ท่านปฏิบัติมา แล้วก็เข้าใจทั้งหมด เหมือนการหลงหลงปฏิบัตินะคะ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับผู้ปฏิบัติรุ่นหลัง จะได้พิจารณานะคะ หนูกราบขออโหสิกรรมกราบขอขมากรรมนะคะ ที่ต้องหยิบยกคลิปนี้ขึ้นมานะคะ หลวงตาท่านนี้ชื่อหลวงตามหาบัวนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ฟังให้จบก่อน และให้ตรวจสอบว่าหลักฐานนี้มีอยู่จริงไหมนะคะ ฟังเฉยๆก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องเชื่อ แต่พิจารณาเป็นธรรม หนูไม่ทำคลิปนี้ไม่ได้จริงๆ เพราะหนูนั่งทำงานไป หนูก็โดนท่านทักท้วง พูดคุย หนูก็หลอนไปในที่ทำงานนะคะ ในแต่ละวัน ก็เอาเท้าความไปที่เดิมก่อนนะคะ จะมีภาพประกอบให้ดูนะคะ เด็กคนนี้ คือท่านหลวงตามหาบัวมาเกิด ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ สังเกตไหมคะ เด็กคนนี้จะมีติ่งหูซ้ายขวา ติ่งหูซ้ายขวาสองข้างนี้ หมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังวันนี้ คือไม่ไหวแล้วก็เลยขออนุญาตคุณแม่ของเด็กนะคะ น้องที่ทำงานเอามาเลี้ยงนะคะ คือสองเดือนกว่าที่สัมผัสแล้วก็ท่านก็มาพูดคุย ก็เลยวันนี้ตัดสินใจขออนุญาตน้องสาวที่ทำงานถ่ายรูปลูกชายมา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าท่านคือหลวงตามาเกิดแล้วขอให้ช่วยทำช่วยแจ้งข่าวนี้กับลูกศิษย์ของท่านนะคะ ให้รับทราบว่าการที่พระที่ท่านปฏิบัติแล้วเหมือนท่านหลงทางนะคะ แล้วก็คุยกับหนูมานานแล้ว แล้วก็บอกว่าให้แจ้งลูกศิษย์ท่านด้วยว่าท่านเหมือนหลงทางอยู่ แล้วบอกหนูจะไปพูดกับคนอื่นได้ยังไงเขาก็ว่าหนูบ้าแล้วท่านก็เป็นที่รักเคารพของคนทั่วโลก ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวท่านจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้ ว่าเรื่องที่หนูคุยกับท่านแล้วท่านบอกว่าไม่เชื่อทำให้ท่านเลยต้องมีติ่งหูสองข้างออกมา อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ เอาไปย้อนความเดิมที่หนูขึ้นไปที่ที่หนึ่งที่เขาบอกว่าพระสงฆ์ที่เป็นพระปฏิบัตินะคะ หนูไม่ได้ล่วงเกินนะคะ หากหนูพูดอะไรแล้วไม่เป็นที่พอใจ หนูกราบแทบเท้าขออโหสิกรรมขอขมากรรม ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะคะ หนูต้องทำคลิปนี้เพราะว่าท่านขอร้องมา จึงจำเป็นต้องทำจริงๆ เพื่อเป็นธรรมทานนะคะ ท่านบอกแบบนี้เพื่อปลดปล่อยท่านด้วย ก็ขึ้นไปที่ที่หนึ่งที่พระสงฆ์หลายๆรูปนะคะ นั่งนั่งสมาธิก้มหน้าทุกองค์ นั่งห่มผ้าเหลืองก้มหน้ามือประสานที่หน้าตักนะคะ นิ้วชนกันนั่งสมาธิเหมือนพระหลายๆรูปที่นั่งนะคะ นั่งกันเงียบนั่งเป็นแถวประมาณสองร้อยรูปนะคะ เรียงกันเป็นระเบียบมาก นั่งนิ่งเหมือนรูปวาดนะคะ แต่ไม่ใช่รูปวาดแต่เป็นภาพจริง หนูก็ถามว่าขึ้นมาทำอะไรกันพระพระสองร้อยกว่ารูปเนี่ย ขึ้นมานั่งทำอะไรกันบนนี้ ที่นี่แดนนิพพานเหรอทำไมนั่งนิ่งจัง ก็มีคนตอบมาว่าอันนี้ไม่ใช่แดนนิพพาน แต่เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติ นั่งสมาธิและอธิษฐานจิตว่า คือขอเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตร คือมานั่งเฝ้ารับเสด็จ เหมือนเวลาพระเจ้าอยู่หัวรับเสด็จ ประชาชนก็จะไปเฝ้ารอรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว นึกออกนะคะ รอรับพระเจ้าอยู่หัวเสด็จแล้วก็จะไปนั่งรอรับเสด็จก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จใช่ไหมคะ อ่า พระสงฆ์สองร้อยกว่ารูปที่หนูเห็นนะอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเยอะมาก ก็นั่งสมาธิเอามือประสานกันนะคะ นิ้วชนนิ้วนี่แหละ ขวาทับซ้าย นั่งนิ่งก้มหน้าไม่พูด ถามก็มีคนตอบว่ามาเฝ้ารับเสด็จพระศรีอริยเมตไตร หนูก็ตกใจแล้วหนูก็ไปเห็นหลวงตามหาบัวด้วย แล้วก็มีพระอีกหลายรูปนะคะ เขาคลับคล้ายคลับคลาแต่ยังไม่แน่ใจ ก็เลยคุยกับหลวงตามหาบัวว่า หลวงตา หลวงตาน่ะ ยังไม่ได้พบพระศรีอริยเมตไตรนะคะ หลวงตาต้องกลับมาเกิดอีก หลวงตาก็บอกเป็นใคร นี่แหละ หลวงตาปฏิบัติมาแล้วเคร่งมากเลยนะ หลวงตา หลวงตานั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเช้าเจริญกรรมฐาน หลวงตาก็อธิษฐานขอมาเฝ้าพระศรีอริยเมตไตรได้พบท่าน หลวงตาก็นั่งอยู่นาน เสร็จแล้วหนูก็บอกหลวงตา หลวงตาดูพระที่มานั่งก่อนหลวงตานะคะ นั่งจนจีวรเปลี่ยนสีเลยค่ะ องค์ที่มานั่งแรกๆอะค่ะ ที่มานั่งหลังๆจีวรจะเหลืองสุกใสนะคะ แต่องค์ที่มานั่งรออยู่ก่อนจีวรสีหมองคล้ำหมดแล้วค่ะ ยังไม่ได้พบพระศรีอริยเมตไตร แล้วหลวงตาลองถอดกระแสจิตถามท่านดูไหมว่ามานั่งนานเท่าไหร่แล้ว บางคนเป็นร้อยปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปี ก็ ก็นะคะ มาเฝ้าก็ยังไม่ได้เจอนะคะ หลวงตาลองคิดดูสิว่าแล้วหลวงตาจะได้เจอเมื่อไหร่ ทันทีที่หลวงตาคุยกับหนู ตอนแรกหลวงตาไม่เชื่อหนู ท่านก็นั่งอยู่นาน แล้วพอตอนหลังหนูก็ออกมาเลย ก็ไม่ได้ดูอีก แล้วตอนหลังท่านก็เหมือนก็กลับมาคุยกับหนูว่า อ่า ท่านจะมาเกิดนะ แต่หนูก็คิดว่า เฮ้ย หนูก็คิดไปเองหรือเปล่า หนูก็ไม่ได้สนใจแล้ว หนูก็ปล่อยไปนานมากหลายปี แล้วจน จนมาอีกครั้งหนึ่งก็เข้าไปตรงที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะ กราบ อ่า กราบใต้ กราบฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ หนูก็ใช้ราชาศัพท์ไม่ถูกนะคะ หนูได้คุยกับหลวงตามหาบัวว่า พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ใช้น้ำมนต์บำบัดโรคได้นะคะ ขจัดโรคได้ หนูก็เลยบอกว่าหลวงตาน่าจะใช้น้ำมนต์กับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์บรรเทาอาการปวดให้ท่าน เพราะท่านเจ็บปวดเหลือเกิน หนูเห็นแล้วหนูสงสาร แต่หนูไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไร หลวงตาก็บอกว่าอย่ารู้ดี ให้ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นั่งสมาธิ ทำวัดเช้า อะไรนะ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนา อยู่วัด แล้วหนูก็เห็นอาการของท่านทรุดลง เจ็บมากปวดมากทรมาน หนูเจ็บ เจ็บในหัวใจว่าหนูช่วยพระองค์ไม่ได้ แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าก็มาหาหนูบอกให้ช่วยลูกท่านด้วย ลูกท่านเจ็บหนัก หนูก็น้ำตาร่วง หนูไม่รู้จะช่วยยังไง หนูก็คุยกับหลวงตาว่า พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ใช้น้ำมนต์ อ่า ให้บรรเทาอาการเจ็บปวดได้นะคะ ถ้าโดนมนต์ดำคุณไสยเนี่ย วิธีบรรเทา นอกจากที่จะสวดมนต์เจริญสติกรรมฐานนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ก็มีน้ำมนต์ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเด่นที่ช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บปวดได้ หนูก็บอกหลวงตา หลวงตาท่านก็บอกว่า ไม่ต้องน้ำมนต์ไม่ต้อง หนูบอกว่าเป็นน้ำพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าใช้ประพรมเมืองไวสาไวสาลีนะคะ อ่ะ เวลาเกิดโรค ขจัดโรคได้นะคะ บรรเทาโรคได้ หลวงตาก็บอก คือไม่ให้หนูยุ่ง หนูก็พูดอะไรไม่ได้ แล้ววันเนี้ยหลวงตามาหาหนูสองเดือนกว่า คือมาเห็นหน้าน้องอ่ะ เด็กคนนี้ที่ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ขออนุญาตคุณแม่เข้ามาว่าต้องแจ้ง ต้องแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าหลวงตาขอร้องให้หนูทำคลิปนี้ หนูก็เลยขออนุญาตคุณแม่เขาถ่ายรูปมา แล้วก็ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อทาง ทางลูกศิษย์ท่านให้ว่าท่าน ท่านพูดแบบนี้ แล้วหนูบอกว่าหนูจะไปพูดให้ใครเขาเชื่อล่ะ เขาจะได้ด่าหนูสิ เขาบอกเดี๋ยว เดี๋ยวหลวงตาจะทำหลักฐานให้ ว่า หลวงตามาเกิดจริงๆ วันที่น้องคนนี้ท้องนะคะ แม่ของเด็กเขาท้อง เขาก็มาปรึกษาหลายๆเรื่องนะคะ ปัญหาชีวิตหลายๆเรื่อง ก็ ก็คุยกัน ก็เลยบอกถ้าไม่สบายใจก็สวดมนต์นะ น้องเขาบอกเขาไม่เคยสวดมนต์ แต่หนูบอกให้สวดมนต์ แล้วน้องเขาก็เอาหนังสือสวดมนต์นะสวดทุกวัน แล้วเขาก็มาบอกพี่ดาว เออหนูอ่ะ สวดมนต์แล้วหนูสบายใจขึ้น แล้วหนูก็อยากสวดมนต์ทุกวันเลยตั้งแต่ท้องลูกคนนี้ ซึ่งลูกคนโตอ่ะห่างกันสิบเก้าปี แล้วได้ทุนพระราชทานเรียนนะคะ เรียนทุนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า แล้วห่างกันสิบเก้าปี แล้วมีเด็กคนนี้เกิดขึ้น แล้วทำไมน้องมาปรึกษาหนูว่าไม่สบายใจ มีเรื่องกุ้มใจ หนูบอกสวดมนต์เลย น้องเขาบอกว่าไม่เคยสวดมนต์ แล้วตั้งแต่หนูบอกให้สวดมนต์เขาสวดตลอดท้องลูกคนเนี้ย แล้วลูกคนนี้เกิดมาไม่เคยร้องให้ได้ยินนะคะ แล้วอารมณ์ดี แล้วพอเขาเอาน้องมาเลี้ยงที่ทำงานนะคะ แวบแรกที่เห็น สะดุ้งเฮือกหน้าหลวงตามหาบัวลอยมา หนูก็อุ้ยตาฝาด วันที่สองก็หลวงตามหาบัว วันที่สามหลวงตามหาบัว จนผ่านไปสองเดือนกว่า ท่านก็มาคุยด้วยทุกวัน เห็นหน้าไม่ได้ เห็นหน้าท่านก็จะมาบอกว่าช่วยแจ้งลูกศิษย์ท่านด้วยนะว่าการปฏิบัติที่หลงทางมันเป็นแบบไหน หนูไม่ได้อวดดี หนูไม่ได้อุตอุตริ แต่ในเมื่อท่านมาขอร้องให้หนูแจ้ง หนูก็กราบขออนุญาตแจ้งตรงนี้นะคะ หากหนูพูดอะไรไม่เป็นที่ถูกใจหนูกราบแทบเท้าขอโทษขออโหสิกรรมนะคะได้โปรดงดซึ่งโทษที่หนูพูดไม่ดีนะคะคิดไม่ดีมโนไปเองหรือเปล่า อย่าเพิ่งเชื่อนะคะพิจารณาด้วย แล้วติ่งหูสองข้างของน้อง คือ เรื่องแรกที่หนูบอกว่าท่านยังไม่ได้นิพพานยังไม่พบพระศรีอริยเมตไตร เพราะว่าให้หลวงตาถามพระที่รูปแรกเลยอ่ะจีวรคล้ำหมดเลยสีหมองหมดเลยแล้วผิวของท่านก็คล้ำท่านนั่งนานจนไม่ได้พบ พระศรีอริยเมตไตรเลยนั่งมานานเท่าไหร่แล้วให้หลวงตาถอดจิตถามเลยหนูบอกกับท่านขนาดนี้หนูว่าหนูเพี้ยนหรือบ้าเนี่ย หนูก็ยังหลอนตัวเองอยู่ทุกวันนี้จนท่านมาวันนี้สองเดือนเศษแล้วหนูก็ไม่ทำคลิปให้ท่านไม่ชี้แจงไม่กล้าพูดกลัวกลัวคนด่ากลัวคนว่า จนไม่ไหวแล้วอึดอัดมากในทำงานแต่ละวันหนูอึดอัดกับ อาการที่ท่านเหมือนท่านบอกช่วยท่านเถอะนะได้เป็นทานด้วยหนูก็ ไม่ต้องเชื่อหนูนะคะแล้วก็ อย่าอย่าด่าหนูเลยนะหนูมีแค่เรื่องที่จะมาแจ้งให้ทราบนะและติ่งหูอีกข้างนึงก็คือเรื่องน้ำมนต์ท่านไม่เชื่อในเรื่องน้ำมนต์นะคะหนูก็ไม่รู้ประวัติท่านยังไง ก็ บอกให้ใช้น้ำมนต์กับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะท่านประชวรหนักมากเจ็บปวดมากแล้ว พระเจ้าอยู่หัวรเก้าก็บอกให้หนูว่าเข้าช่วยหนูก็ไม่รู้จะช่วยท่านยังไงหนูใช้คำพูดนี้ไม่ถูกต้องหนูกราบขอพระราชทานอภัย นะคะหนูจำเป็นต้องทำคลิปนี้จริงๆแล้วหนูมีหลายเรื่องที่จะต้อง แจ้งแต่บางเรื่องหนูยังไม่รู้หนูจะหลบยังไงอ่ะเพื่อไม่ให้คนที่ เขาเสียชีวิตไปแล้วต้องเดือดร้อนและเป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างสมัยเลิกทาสอย่างเงี้ยโอ้โหหนูเจอมาหลายเดือนนะคะตั้งแต่เข้าพรรษามาหนูยัง ไม่รู้จะแก้ไขจะใช้คำพูดไหน ที่ไม่ให้กระทบกระเทือนถึงพระองค์ถึงใครๆถึงผู้ที่เกี่ยวข้องหนูยังเลี่ยงคำพูดไม่เป็นนะคะหนูกราบขอโทษนะคะหนูวันวันหนึ่งหนูก็นั่งเครียดกับที่จะทำคลิปที่ออกมาให้มีคุณภาพ และให้คนฟังเข้าใจว่าเออเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ ท่านถึงได้สั่งให้หนูทำงานต่อจากพ่อทีงานพ่อยังไม่เสร็จ จัดเก็บประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง หนูอยาก อยากขอคำปรึกษากับใครก็ได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่หนูเห็นแล้วแต่ละท่านให้หนูแจ้งว่าเหตุการณ์จริงๆมันเป็นแบบนี้ คืออยากให้มนุษย์โลกได้แก้ไข ไปในทางที่ถูกหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไง หนูกลัวบาปหนูกลัวว่าคนที่เขาเชื่อถือมาอันดับแรกอยู่แล้ว เขาก็จะโจมตีหนูหนูก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้หนูกราบแทบเท้านะคะอย่าเอาเวรเอากรรมกับหนู แล้วก็ยังไม่ต้องเชื่อหนูทั้งหมดนะคะ น้องเกิดวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นะคะ อยู่ที่ทำงานหนู ก็เอามาให้ฟังเท่านี้นะคะ ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ท่านบอกให้ทำเป็นวิทยาทาน และเพื่อท่านจะได้ ไม่มีอะไรติดด้วย เพราะว่าท่านเหมือนท่านสอนลูกศิษย์มาแบบนี้ ลูกศิษย์ที่รักเคารพท่านเป็นแบบนี้หมดเลย ท่านก็เลยบอกว่าเหมือนท่านติด ติดตรงนี้อยู่ ท่านก็เลยฝากขออโหสิกรรมแบบเนี้ย เหมือนจะว่าขอ ขอแบบว่าขอโทษที่สอนมาผิดทางนะคะ ก็หนูไม่ได้รู้ดีอวดดี แต่นี่เป็นคำขอร้องของท่าน ก็กราบแทบเท้าขออโหสิกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ